สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ พบกับข่าวภาคค่ำช่อง 7 HD ช่วงนี้ขอเชิญรับชมข่าวในพระราชสำนักค่ะ
พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวและสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีทรงปฏิบัติพระราชกรณียกิจดังนี้ เวลา 17:15 น.วันนี้พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวและสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีเสด็จพระราชดำเนินไปยังพระอุโบสถวัดพระศรีรัตนศาสดารามในพระบรมมหาราชวังในการตั้งปริญญาพระภิกษุและสามเณรเนื่องในการพระราชพิธีทรงบำเพ็ญพระราชกุศลวิสาขบูชาพุทธศักราช 2568 โอกาสนี้เสด็จขึ้นชานหน้าพระอุโบสถทรงพระสุรายทรงเจิมเทียนที่ทรงพระราชอุทิศพระราชทานไปจุดบูชาพระรัตนตรัยตามพระอารามหลวงในวันวิสาขบูชา 6 พระอารามได้แก่วัดพระศรีรัตนศาสดารามวัดบวรนิเวศวิหารวัดราชบพิตรสถิตมหาสีมารามวัดราชประดิษฐ์สถิตมหาสีมารามวัดเบญจมบพิตรดุสิตวนารามและวัดนิเวศธรรมประวัติจังหวัดพระนครศรีอยุธยาและวันถวายพระเพลิงพระพุทธเจ้า7พระอารามได้แก่วัดพระศรีรัตนศาสดารามวัดบวรนิเวศวิหารวัดเบญจมบพิตรดุสิตวนารามวัดราชบพิตรสถิตมหาสีมารามวัดราชประดิษฐ์สถิตมหาสีมารามวัดบรมนิวาสราชวรวิหารกรุงเทพมหานครและวัดนิเวศธรรมประวัติจังหวัดพระนครศรีอยุธยา จากนั้นเสด็จเข้าพระอุโบสถทรงวางกระทงดอกไม้บนพานหน้าฐานชุกชีทรงจุดธูปเทียนขึ้นนมัสการไทยที่นั่งแล้วจุดเทียนห่วงบูชาพระพุทธมหามณีรัตนปฏิมากรทรงจุดธูปเทียนขึ้นนมัสการไทยที่นั่งบูชาพระพุทธยอดฟ้าจุฬาโลกและพระพุทธเลิศล้านภาลัยจากนั้นพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวทรงจุดธูปเทียนขึ้นนมัสการทองใหญ่ที่หน้าธรรมศิลาสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีทรงจุดธูปเทียนขึ้นนมัสการทองทิศที่หน้าธรรมศิลา ในการนี้พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวทรงประเคนพัดยศปริญญาแด่พระภิกษุและสามเณรที่สอบได้เปรียญธรรม9ประโยคประจำปี 2568 จำนวน 72 รูปและเปรียญธรรม 6 ประโยคประจำปี 2568 จำนวน 242 รูป และประเคนพระไตรแด่พระสงฆ์ที่เจริญชัยมงคลคาถาและพระราชทานรางวัลแก่ผู้ชนะการประกวดแต่งหนังสือสอนพระพุทธศาสนาแก่เด็กประกอบด้วยรางวัลที่ 1 นายจตุพร ธิราพร รางวัลที่ 2 นายสุปรินทร์ มานะเมธาวี และรางวัลที่ 3 นายธีรวีแพรบัว แล้วทรงหลังทักษิโณทกพระสงฆ์ถวายอนุโมทนาถวายอดิเรกพระบาทสมเด็จพระพุทธยอดฟ้าจุฬาโลกมหาราชทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมให้จัดพระราชพิธีพระราชทานพัดยศแด่พระภิกษุสามเณรตามปริญญาที่สอบไล่ได้ณพระที่นั่งอมรีวินิจฉัยต่อมาพระบาทสมเด็จพระจุลจอมเกล้าเจ้าอยู่หัวทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมให้จัดพระราชพิธีทรงตั้งปริญญาในการพระราชพิธีทรงบำเพ็ญพระราชกุศลวิสาขบูชาณพระอุโบสถวัดพระศรีรัตนศาสดารามและพระบาทสมเด็จพระปกเกล้าเจ้าอยู่หัวทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมให้จัดพระราชพิธีทรงตั้งปริญญาพระราชทานพัดยศแด่พระภิกษุสามเณรเฉพาะที่สอบได้เปรียญธรรม3ประโยค 6 ประโยคและ 9 ประโยคที่พระอุโบสถวัดพระศรีรัตนศาสดารามกับทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมให้ราชบัณฑิตยสภาจัดประกวดแต่งหนังสือสอนพระพุทธศาสนาแก่เด็กซึ่งหนังสือเรื่องใดที่ได้รับการตัดสินให้ได้รับพระราชทานรางวัลที่ 1ทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมให้จัดพิมพ์พระราชทานในวันวิสาขบูชาเป็นพระราชประเพณีสืบต่อมาจนถึงปัจจุบัน เวลา 17:57 น.พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวและสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีเสด็จออกณพระที่นั่งอัมพรสถานพระราชวังดุสิตพระราชทานพระบรมราชวโรกาสให้ในปลิวตรีวิศวเวชประธานกรรมการบริหารบริษัทช.การช่างจำกัดมหาชนและประธานกรรมการบริษัททางด่วนและรถไฟฟ้ากรุงเทพจำกัดมหาชนพร้อมด้วยคณะผู้บริหารเฝ้าทูลละอองธุลีพระบาททูลเกล้าทูลกระหม่อมถวายเงินโดยเสด็จพระราชกุศลตามพระราชอัธยาศัยและทูลเกล้าทูลกระหม่อมถวายบัตรโดยสารรถไฟฟ้าชนิดทองคำแด่พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวและสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีในโอกาสพระราชพิธีมหามงคลเฉลิมพระชนมพรรษา 6 รอบ 28 กรกฎาคม 2567
ประธานองคมนตรีเป็นผู้แทนพระองค์เปิดพิธีเฉลิมฉลองวันวิสาขบูชาวันสำคัญสากลของโลกครั้งที่ 20 เวลา 14 นาฬิกาวันนี้พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมให้พลเอกสุรยุทธ์จุลานนท์ประธานองคมนตรีเป็นผู้แทนพระองค์ไปเปิดพิธีเฉลิมฉลองวันวิสาขบูชาวันสำคัญสากลของโลกครั้งที่ 20 ณ ศูนย์ประชุมสหประชาชาติเพื่อประกาศคุณูปการของพระพุทธศาสนาความเป็นน้ำหนึ่งเดียวกันสู่นานาอารยชนทั่วโลกผู้เข้าร่วมประชุมประกอบด้วยประมุขสงฆ์ผู้นำศาสนานักวิชาการทางศาสนาคณะสงฆ์ทั่วประเทศผู้แทนจากประเทศไทยและพุทธศาสนิกชนกว่า 1,000 รูปคน องค์การสหประชาชาติประกาศรับรองให้วันวิสาขบูชาเป็นวันสำคัญสากลของโลกด้วยเป็นวันระลึกถึงวันคล้ายวันประสูติตรัสรู้และปรินิพพานของสมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าซึ่งคณะกรรมการสมาคมสภาสากลวิสาขบูชาโลกมีมติให้ประเทศไทยโดยมหาวิทยาลัยมหาจุฬาลงกรณราชวิทยาลัยร่วมกับภาคีเครือข่ายเป็นเจ้าภาพจัดขึ้นในหัวข้อความสามัคคีและการโอบรับความหลากหลายเพื่อศักดิ์ศรีความเป็นมนุษย์พุทธปัญญาเพื่อสันติภาพโลกและการพัฒนาที่ยั่งยืน ทั้งนี้เมื่อวันที่ 6-8 พฤษภาคม 2568 มีการสัมมนาเชิงวิชาการเนื่องในวันวิสาขบูชาโลกณมหาวิทยาลัยพระพุทธศาสนาเวียดนามเมืองโฮจิมินห์สาธารณรัฐสังคมนิยมเวียดนามในฐานะเจ้าภาพมีประมุขสงฆ์ผู้นำชาวพุทธกว่า 2,700 รูปคนจาก 85 ประเทศทั่วโลกเข้าร่วมพิธีโดยมีผู้แทนจากไทยอาทิพระพรหมบัณฑิตประธานกรรมการบริหารสมาคมสภาสากลวันวิสาขบูชาโลกรัฐมนตรีว่าการกระทรวงวัฒนธรรมพร้อมคณะซึ่งที่ประชุมมีฉันทามติประกาศปฏิญญาโฮจิมินห์ตามแนวทางของพระพุทธศาสนาต่อความท้าทายเร่งด่วนต่างๆของโลกยึดหลักการไม่ใช้ความรุนแรงมีความอดทนและส่งเสริมศักดิ์ศรีความเป็นมนุษย์ตามหลักปฏิญญาสากลว่าด้วยสิทธิมนุษยชน และช่วงค่ำวันนี้ผู้แทนชาวพุทธจากทั่วโลกได้ร่วมพิธีเจริญพระพุทธมนต์นานาชาติถวายพระพรชัยมงคลแด่พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวและร่วมแผ่เมตตาเนื่องในวันสำคัญทางพระพุทธศาสนาณบริเวณพุทธมณฑลจังหวัดนครปฐม
องคมนตรีเป็นประธานปิดการอบรมจิตอาสาบริการวิชาการและวิชาชีพชมรมวิชาชีพในโครงการกองทุนการศึกษาจังหวัดอุตรดิตถ์ ที่โรงเรียนบ้านห้วยลึกอำเภอฟากท่าจังหวัดอุตรดิตถ์พลเรือเอกพงเทพหนูเทพองคมนตรีกรรมการโครงการกองทุนการศึกษาเป็นประธานปิดการอบรมจิตอาสาบริการวิชาการและวิชาชีพชมรมวิชาชีพซึ่งโครงการกองทุนการศึกษาร่วมกับวิทยาลัยพาณิชยการเชตุพนกรุงเทพมหานครวิทยาลัยเทคนิคอุตรดิตถ์วิทยาลัยอาชีวศึกษาอุตรดิตถ์วิทยาลัยเทคนิคแพร่วิทยาลัยเทคนิคพิษณุโลกวิทยาลัยเทคนิคสุโขทัยวิทยาลัยอาชีพพิชัยจังหวัดอุตรดิตถ์วิทยาลัยอาชีพรัตนประสิทธิ์วิทย์จังหวัดอุตรดิตถ์สถาบันเทคโนโลยีปทุมวันกรุงเทพมหานครและการไฟฟ้าฝ่ายผลิตแห่งประเทศไทยจัดขึ้นระหว่างวันที่ 9 ถึง 11 พฤษภาคม 2568 เพื่อส่งเสริมทักษะทางวิชาการและวิชาชีพควบคู่กับการปลูกฝังจิตสำนึกด้านคุณธรรมจริยธรรมและมีจิตอาสาในการสร้างคนดีมีทักษะและมีงานทำเป็นการเพิ่มโอกาสทางการศึกษาลดความเหลื่อมล้ำทางสังคมทำให้มีอาชีพเลี้ยงตนเองได้ในอนาคต โอกาสนี้องคมนตรีมอบทุนสำหรับติดตั้งระบบโซลาร์เซลล์แก่ผู้อำนวยการโรงเรียนบ้านห้วยลึกโดยได้รับการสนับสนุนจากชมรมนักเรียนเก่าอำนวยศิลป์ 53 สกายแล็บโดยมีผู้บริหารครูบุคลากรทางการศึกษาและนักเรียนโรงเรียนบ้านห้วยลึกซึ่งเป็นโรงเรียนเครือข่ายคุณธรรมจริยธรรมและประชาชนที่สนใจกว่า 200 คนเข้าร่วมฝึกอบรมวิชาชีพระยะสั้น 3 หลักสูตรได้แก่การทำแชมพูและน้ำยาล้างจานจากพืชสมุนไพร การฝึกอบรมทักษะการเป็นอินฟลูเอนเซอร์และการใช้เทคโนโลยีอัจฉริยะสำหรับการศึกษานอกจากนี้มีการให้บริการแก่ประชาชนจากหน่วยงานที่เกี่ยวข้อง อาทิ ซ่อมเครื่องใช้ไฟฟ้าและอุปกรณ์ไฟฟ้า บริการเปลี่ยนถ่ายน้ำมันเครื่องรถจักรยานยนต์ มีประชาชนเข้าไปรับบริการกว่า 600 คน โครงการกองทุนการศึกษาดำเนินงานตาม 3 เสาหลัก 5 กลยุทธ์ได้แก่ การพัฒนาครูให้มีศักยภาพในการจัดกิจกรรมการเรียนการสอน การยกระดับผลสัมฤทธิ์ทางการเรียน การพัฒนาคุณลักษณะของนักเรียนให้มีวินัย คุณธรรมจริยธรรม การพัฒนาทักษะชีวิตและทักษะอาชีพ การบริหารจัดการโรงเรียนเพื่อสนองพระราชปณิธานของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวในการสืบสานรักษาและต่อยอด โครงการในพระราชดำริของพระบาทสมเด็จพระมหาภูมิพลอดุลยเดชมหาราชบรมนาถบพิตร
ขอเชิญชวนประชาชนร่วมปลูกต้นพระศรีมหาโพธิ์เนื่องในวันวิสาขบูชา พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมพระราชทานต้นพระศรีมหาโพธิ์เพื่อเชิญไปปลูกพร้อมกันทั่วประเทศเนื่องในวันวิสาขบูชาโดยได้พระราชทานนามพระศรีมหาโพธิ์ที่จะทรงปลูกในวันวิสาขบูชา 11 พฤษภาคม 2568 ณ พระที่นั่งอัมพรสถานพระราชวังดุสิตว่าพระศรีมหาโพธิยาลงกรณ์มีความหมายว่าพระศรีมหาโพธิ์อันงดงามด้วยพระปัญญาตรัสรู้ในการนี้ทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมพระราชทานต้นพระศรีมหาโพธิ์เพื่อเชิญไปปลูกในพื้นที่ 77 จังหวัดพร้อมกันทั่วประเทศและพระราชทานนามว่าพระศรีมหาโพธิทศมราชบพิตรมีความหมายว่าพระศรีมหาโพธิ์พระราชทานจากพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวโดยพระราชทานฤกษ์การปลูกในวันวิสาขบูชาซึ่งตรงกับวันอาทิตย์ที่ 11 พฤษภาคม 2568 เวลา 9:29 น.ณ สถานที่ที่จังหวัดพิจารณาตามความเหมาะสมขอเชิญชวนพุทธศาสนิกชนทั่วทุกภูมิภาคทั่วประเทศเข้าร่วมในพิธีเพื่อความเป็นสิริมงคลแก่ตนเองดูรายละเอียดสถานที่ที่จัดพิธีได้ในเว็บไซต์หน่วยราชการในพระองค์ www.royaloffice.th รวมทั้งพระราชทานวีดิทัศน์ธรรมนาวาวังธรรมะพระราชทานเนื่องในวันวิสาขบูชาเพื่อเผยแพร่ในพิธีดังกล่าวด้วยสามารถรับชมวีดิทัศน์ได้ที่เว็บไซต์หน่วยราชการในพระองค์ www.royaloffice.th